ไม่ได้เจอกันนานมาก วันนี้เรากำลังจะไปตัดผม <laughs> มันโยกมาก
ทำไม
ถนนเมืองไทย ตอนนี้อยู่ในรถที่กำลังสั่น
พูดอะไร
ฮะ อะไร
พูดอะไร
พูดคนเดียว พูดเปิดช่องไง ตอนนี้เรากำลังจะไปตัดผมค่ะ ผมยาวแล้ว มีทรงที่อยากได้อยู่ทรงหนึ่ง แต่คิดว่าจะไม่ผ่านการอนุมัติ แต่ว่าก็ยังอยากจะไปตัดอยู่ อันนี้คือ reference ที่อยากได้ คิดว่าหน้าตาเหมือนกันก็เลยจะตัดผมเหมือนเขา
ได้เหรอ
อืม มั่นใจ เป็นคนตรงเวลามาก ออกบ้านตรงเวลาค่ะ นัดบ่ายโมงครึ่ง ออกบ้านบ่ายโมงครึ่ง <laughs> นัดช่างไว้ประมาณบ่ายโมงครึ่งอะค่ะ แต่ตอนนี้เวลาอยู่ที่บ่ายโมงสามสิบเก้านาที ในที่สุดก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขำอะไร
ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
ได้อยู่
ได้อยู่เสียงยาว ดูเป็นเหมือน เด็กหัวโปกอะ เพิ่งจบมสาม แต่ความงอกยังไม่ได้เลย ชอบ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  เอาเป็นว่า ชอบ เย็นสบายดี
วอล์กหนึ่งวันทั้งวันได้แค่ตัดผมค่ะทุกคน
เอาเป็นว่าพบกับเราใหม่ในครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย